คืออะไรอ่ะ
โอเคค่ะ จะทำข้อที่หกนะคะ เอ่อ ข้อที่หกจะไม่ต่างจากข้อที่ห้าเท่าไหร่นะคะ
เดือนนี้สองสี่
เพราะว่าข้อที่หกมันมีเพิ่มมาแค่จุดทศนิยม ส่วนข้อที่ห้ามันไม่มีนะคะ อ๋อ เราจะทำคล้ายๆข้อที่ห้าเลยค่ะ เอ่อ นำเลข ที่เขาให้มาเขียนลงมาเลยค่ะ สี่ เจ็ด หก หก แล้วก็เลขทศนิยมนะคะ ต่อลงมาเลยค่ะ เราจะนำไปคูณกับเลขยกกำลังนะคะ เลขยกกำลังฐานแปด
ข้าว
ก็จะเริ่มตั้งแต่ แปด ยกกำลังศูนย์ แปด ยกกำลังหนึ่ง แปด ยกกำลังสอง และ แปด ยกกำลังสาม ส่วนตัวเลขที่มัน เอ่อ เป็นทศนิยมนะคะ เราจะ เอ่อ ใช้เลขแปด ยกกำลังติดลบนะคะ มาคูณ
ก็เคยมีแบบตัวนี้
เรียงจากมากไปน้อย
เห็น
โอเค แล้วก็หาผลลัพธ์ได้เลยค่ะ เราจะนำผลลัพธ์ของแต่ละตัวมาบวกกันนะคะ
อะไร
สี่คูณแปด ยกกำลังสาม เท่ากับ
มันจะเหมือนกันตรงนี้มันสีสีสีเทาเทากับสีแดงใช่ไหม
สี่คูณ ห้าร้อยสิบสอง
รอมูนฟ็อกมันปิดยูทูบ มูนฟ็อกปิดยูทูบ
เจ็ดคูณแปด ยกกำลังสอง เท่ากับ เจ็ดคูณหกสิบสี่
ไม่รู้
ทำอย่างนี้ลงมาเลยนะคะ
ใช่ที่มันทำงาน
ไม่ใช่
งานมันจะกินเหรอ
เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นมันปิด
ที่อยู่หน้าหอ
เออมูนฟ็อกใกล้ๆ
ตัวนี้อยู่ปะ
อะไร
บรรยากาศดีมากเลยชั้นสองมีแต่ของสวยโคตรสวย
น่าโดนน่าโดนกิน
อืม
ไปไหม ใช่
กินอะไรบ้าง
ทำงานทำงานสาวทำงานทำงาน
อันนี้มันเป็นส้มทานอะไร
แล้วก็คูณผลลัพธ์ของแต่ละตัวออกมาเลยค่ะ
เลเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง เลเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง
น่าจะเป็นไวรัสมึงอย่าอะไร
สี่คูณหนึ่ง สี่คูณห้าร้อยสิบสอง เท่ากับ สองพัน
ไม่รู้
สี่สิบแปด
อืม
เจ็ดคูณหกสิบสี่เท่ากับ
อะไรเรื่องอะไร
สี่ร้อยสี่สิบแปด
มีปากมีปากมี
หกคูณแปดเท่ากับ
โอ้
สี่สิบแปด
มันเป็นหกชิ้นหรือเปล่ามันไม่มีสองชิ้นมันมีแค่สาม
หกคูณหนึ่ง เท่ากับ
สามชิ้น
หก
ไม่ดู มึงสั่งเลยเหรอ
มือเพื่อนมือเพื่อนอยู่แถวไหน
ห้าคูณหนึ่งส่วนแปด เท่ากับ
อืม ตั้งแต่กูแบบว่า
ศูนย์จุด
เย็นแล้ว เขามีแอปเซเว่นสาขา
หกสองห้า เก้าคูณหนึ่งส่วนหกสิบสี่ เท่ากับ
ยังไม่โอนเลย
ศูนย์จุด หนึ่งสี่ศูนย์หก สองห้า
มึงเอาออก
นำเลขแต่ละตัวมาบวกกันนะคะ
เอาออกแล้วก็เหลือที่เหลือไม่ได้
อ่ะ
ของพลาสติกซิ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สองพัน
โอเคซื้อคือ
ห้าร้อย ห้าสิบ
เอาดู
จุด
ยาไม่สาว
เจ็ด
อย่างไม่ใส่ให้เป็นสา
หก ห้าหก สองห้า
ไม่หิว
เขาบอกนะ
ไม่หิวข้าว
เอ่อนำมาเขียนเป็นคำตอบนะคะ
จะไปเดินเล่นเหรอ
เบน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 
เบนเบนเอากุญแจให้เสือด้วย
ฐาน
เอากุญแจไปด้วยมันจะเข้ามาไม่ได้
สิบ
เสือเขาปิดเสือเขาปิดประตู
โอเคค่ะ
เสือกูไม่มา